ดีพี่ชาว YouTube นะครับ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ หลังจากไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับทำงาน ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยช่วงนี้ พามาชมไฟฉายนะครับ ไฟฉาย ยี่ห้อนี้นะครับ ซื้อในร้าน Mr. DIY นะครับ 300 กว่าบาท 300 นี่ครับ เขาเขียนไว้น่าจะกันน้ำนะครับ แต่ว่า กันน้ำก็จริงครับ ถ้าว่าน้ำจืดมันน่าจะกันได้ครับ แต่ว่าถ้าน้ำเค็มอ่ะมันเข้าได้นะครับ ผมเคยลองแล้วตัวแรกที่ผมซื้อไป เกมครับน้ำเข้า ผมก็เลยหลังจากซื้อใหม่นะครับ ผมก็มา DIY นะครับ นี่ครับ ผมเอาดินน้ำมันนะครับ เอาดินน้ำมัน นี่ครับ ดินน้ำมัน ผมถอดฝาออกนะครับ เราแงะเอาฝาข้างหน้านี่ออก แงะออก ถอดออกเสร็จปุ๊บแล้วก็ปั้นดินน้ำมันนะครับ เป็นวงกลมเล็กๆ แล้วก็มาทาบใส่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ดินน้ำมันมันก็จะอยู่รอบๆแบบนี้นะครับ เขาใส่โอลิงมาก็จริงนะครับ แต่ว่าโอลิงมันเล็กครับ น้ำมันเข้าได้นะครับ ตัวนี้ น้ำมันซึมเข้าได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็น้ำเข้านะครับ ตรงที่ฝาเขาทำมาให้ ผมก็เลยเอาขวดน้ำนะครับ อันนี้เป็นขวดวิตามินนะครับ หาซื้อได้ แล้วเราก็ตัดนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป ตัดแล้วก็ยัดเข้าไป เพราะว่าผมจะเอาไปดำน้ำหาปูนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปดำน้ำหาปูนะครับ น้ำเค็มนะครับ ผมลงน้ำเค็ม มันก็เลยกัดมากเลย พวกน้ำเค็มนี่มันกัดเข้าไปเลยนะครับ ข้างใน โดนแผงวงจรพังครับ เหมือนตัวแรกที่ผมซื้อมาครับ นี่ครับคือตัวแรกผมซื้อมาแผงวงจรมันพังนะครับ ผมก็เลยเอาแผงวงจรไฟฉายมาใส่นะครับ นี่ครับ อันนี้ตัวหนึ่ง อันนี้แบต3ก้อนนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่ผมซื้อแล้วก็เอาไปดำน้ำเลยครับ ดับครับตัวนี้น้ำเข้าเกม ขนาดเอาดินน้ำมันอุดนะครับ มันยังไม่อยู่เลย รอบแรก อันนี้เลยทำใหม่ ก็เอาดินน้ำมันใส่เหมือนกันนะครับ นี่ใส่เหมือนตัวนี้เลย เข้าไปข้างใน อันนี้ครับ อันนี้ก็จะติดกาว ติดกาวร้อนนะครับ ติดกาวยางแล้วครับ กาวแท่งนี่ครับ กาวแท่ง หาซื้อได้ครับ ในพวกดูโฮมครับ มีกาวแท่ง เราก็ติดไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่เข้าอยู่แล้ว เพราะเราใช้กาวร้อนติดรอบนึงแล้ว แล้วก็ติดไปนี่ครับ จะเปิดฝานะครับ นี่ครับ เวลาเราจะเปิดใช้ ตัวนี้ผมก็จะเป็นเชือกนะครับ เชือกดึงเปิดฝานะครับ ฝาชาร์จนะครับ นี่ ผมใส่ไปนี่ครับ อันนี้เราก็ใส่เพื่อกันไม่ให้น้ำมันเข้าไปข้างใน ก็ใส่ประมาณแบบนี้ครับ เวลาเปิดแล้วก็กด นี่ครับ เปิดแล้วก็กด เปิดเสร็จแล้วก็ปิดไว้ครับ น้ำไม่เข้าแน่นอนครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ จากตัวแรกที่ผมไม่ได้ทำขวดเอามาใส่นะครับ แล้วมันน้ำเข้า นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เผื่อใครจะเอาไปทำนะครับ เป็นแนวทางให้ นี่ครับ ชาร์จแล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ชาร์จ เสียบด้วยแล้วก็ปิดไว้ครับ ข้างในก็เอาดินน้ำมันอุดนะครับ รอบๆ รอบๆ แล้วก็อุดจากข้างในครับ ดันดันดันให้มันออกมา ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันที่สองนะครับ อันนี้อันแรก ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ